ครับ อู่ช่างเอ็มครับ วันนี้ก็จัดส่งนะครับคาดติดผานพวนนะครับ ตัวนี้เป็นของคุณพ่อโอมครับ อยู่ที่บ้านโพนดวน ตำบลหินกอง อำเภอสุวรรณภูมิ จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ วันนี้ก็
ชื่ออมนี่มดโอมครับ
อ๋อคุณพ่ออุ้ม <laughs> คุณพ่ออุ้มครับ <laughs> ขออนุญาตนะครับ อ่านผิดนะครับก็คุณพ่ออยู่บ้านโพนดวนนะครับ หรือลูกค้าท่านใดนะครับ อยู่ใกล้พื้นที่แถวนี้นะครับ อยากจะมาเห็นคาดอู่ช่างเอ็มนะครับ ก็มาดูได้ที่บ้านคุณพ่อนะครับสำหรับตัวนี้ก็จะเป็น ติดผานรถไถนะครับ วันนี้ก็จัดส่ง สามท่านนะครับ เหลือไป อำเภอพนมไพรต่อนะครับเนี่ย เดี๋ยวมาดูตัวนี้ครับ ตัวนี้ก็จะเป็น คูโบต้า L4708 นะครับ คุณพ่อก็เคยใช้คาด ตัวเดิมมาแล้วนะครับ คาดตัวเดิมก็ใช้เป็น 10 ปีแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูด้วยว่าคาดตัวเดิมเนี่ย คุณพ่อก็คือได้มาจากศูนย์เลยนะครับ ก็คือซื้อรถปุ๊บก็เขาก็ติดคุณพ่อก็สั่งคาดมาด้วยเลยนะครับ ก็จะได้คาดมาด้วยเลยติดกับรถ ติดกับผานมาจากศูนย์เลยนะครับสำหรับคาดเดี๋ยวผมพาไปดูเดี๋ยวดูตัวนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวดูที่ผมมาติดตั้งให้กับคุณพ่อก่อนนะครับ การติดตั้งโครงผานตัวนี้ เป็นโครงผาน CMT นะครับ โครงผาน CMT 24 นิ้วนะครับ เป็นผาน 5 ใบ นะครับ24 นิ้วตัวนี้เขียน 45 HP นะครับนี่ ครับ 24 นิ้วนะครับ เป็นผาน CMT ครับจะเห็นได้ว่า ผาน CMT กับผานตาช้าง โครงสร้างจะไม่เหมือนกันนะครับ ผานตาช้างด้านล่างจะมีสันทั้งแนวนะครับ แต่ตัว CMT ของเขาจะไม่มีสันนะครับ แล้วก็ตัวแขนกลางเห็นไหมครับ ตัวแขนกลางถ้าเป็นรุ่น 47 แรงหรือรุ่น 50 แรงที่เป็นรหัสผาน DH246F นะครับ ตัวแขนกลางของเขาจะมีต่อนะครับ ต่อออกมาข้างหน้าแบบนี้นะครับ ก็จะทำให้เวลาปรับเนี่ยมันก็จะไม่ต้องคลายแขนกลางออกเยอะแบบนี้ แต่ถ้าเป็น CMT นะครับเขาจะไม่มีต่อแบบนี้นะครับ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับคนปรับผานนะครับว่า จะไถดีไม่ดีไม่ได้อยู่ที่ผานนะครับ อยู่ที่คนตั้งผานนะครับ อยู่ที่คนขับรถประสบการณ์นะครับของผู้ขับนะครับ ตัวนี้ CMT หรือตาช้างหรือรุ่นอื่นๆนะครับ ใช้ดีหมดนะครับ แต่ จะไถสวยไม่สวยไม่ได้อยู่ที่ผานนะครับ อยู่ที่คนตั้งผานแล้วก็คนขับรถนะครับ อยู่ที่ประสบการณ์ของผู้ขับนะครับสำหรับคาดของเรามาถึงก็ติดตั้งได้เลยนะครับ โดยเล็งฝั่งขวาเนี่ย ฝั่งขวาแบบนี้ให้อยู่ขอบยางล้อรถด้านนอก แล้วก็ใส่ประกับล็อกด้านล่างนี่ครับ ร้อยน็อตขึ้นมาหาขาคาดด้านบน โดยน็อตก็จะให้